เปิดเผยข่าวดัง โครงการคนละครึ่งพลัสเริ่มใช้งานแล้วตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมนี้ แต่มีเงื่อนไขและข้อมูลสำคัญอย่างไรบ้าง มาดูกันเลย รัฐบาลได้เตรียมตัวพร้อมในการดำเนินโครงการคนละครึ่งพลัส ซึ่งจะเริ่มใช้จ่ายเงินให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 06.00 น.ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งมีผู้ได้รับสิทธิ์ทั้งหมด 20 ล้านคน นักเสียภาษีจะได้รับเงิน 2,400 บาทจำนวน 7.93 ล้านคน และผู้ที่ไม่ได้เสียภาษีจะได้รับ 2,000 บาทจำนวน 12.07 ล้านคนการใช้เงินนี้จะมีการติดตามจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้ ซึ่งมีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการมากถึง 20.19 ล้านคน แต่มีการปฏิเสธสิทธิ์ให้กับบางคนเพราะเหตุผลต่างๆ เช่นถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตายแล้วหรือ เคยทำผิดเงื่อนไขและอื่นๆสำหรับร้านค้าที่ต้องการเข้าร่วมโครงการมีการสมัครเข้าร่วมมากถึง 560,000 รายแล้ว และยังมีการรอการตรวจสอบคุณสมบัติอีกจำนวนมาก ซึ่งร้านที่เข้าร่วมครั้งนี้ไม่จำเป็นต้องส่งข้อมูลยอดขายไปยังกรมสรรพากร ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและเป็นเหตุผลที่ผู้ประกอบการอาจจะต้องการเข้าร่วมโครงการนี้อย่างมาก แต่นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่ง คือเงื่อนไขการใช้เงินของคนละครึ่งพลัส ซึ่งต้องใช้จ่ายซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้น รัฐบาลจะช่วยจ่าย 50% และผู้ได้รับสิทธิ์ต้องจ่ายเงิน 50% ต่างๆ ตามเงื่อนไข คือไม่เกินวันละ 200 บาทสำหรับเงินคนละครึ่งพลัส และไม่เกินวันละ 400 บาทสำหรับเงินของตัวเอง ซึ่งจะมีการใช้จ่ายได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาทุกวัน นี่คือโครงการที่เป็นเรื่องสำคัญและมีผลกระทบต่อประชาชนและผู้ประกอบการอย่างยิ่งมีข้อดีและข้อเสียที่ต้องพิจารณากันอย่างละเอียด คุณคิดว่าควรจะเข้าร่วมโครงการนี้หรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรในเรื่องนี้ไหมมาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้